กดอ่ะดูนะ อ่ะไหนลองพลิกสิลูก หนูลองพลิกสิคะ หืม Tummy time เลยค่ะเอาเลยลูก Tummy time เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะนี่ใช่ไหมคะปึ๊บ ทำได้แล้วค่ะเก่งมากค่ะเอาแขนขึ้นมาค่ะ โอเคไหนอ่ะนี่ก็อยู่นี่นะคะดูตัวเอง ดูตัวเอง แล้วหนูก็เดินคลานไปหาตัวเองได้นะคะหรือจะอยู่เฉยๆก็ได้ เอาเอาสู้ให้สู้สู้โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหคนสวย เออเก่งค่ะหนูชอบยิ้มให้ตัวเองด้วยใช่ไหมคะ อืมหนูเป็นเด็กยิ้มเก่งที่สุดเลยเรื่องคลานเรื่องพลิก นาตาชาเก่งแล้วแต่เรื่องยิ้มนาตาชาเก่งที่สุดแน่นอน โอ้ พุชเต็มที่เลยค่ะ ทุกคนดูนาตาชาค่ะนาตาพุชเต็มที่เลยค่ะสู้ๆค่ะ โอ้พุชสู้ไหวไหมคะอ้าวนาตาชายังสู้อยู่แต่นี้นึกว่าจบไปแล้วนาตาชายังสู้อยู่ โอ้ย โอ้ไหวไหมลูกไหวไหมลูก โอ้โหเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะหน้าตาในความมุ่งมั่นของหนูโอ้โหนักกีฬาโอลิมปิกมาแน่นอน โอ้โหดูดิ โอ้ยังสู้ต่อยังสู้ต่อยังสู้ต่ออืมหนูยังสู้ต่อค่ะโอ้โหพอเถอะมั้งพอเถอะลูกนะ โอเคพอพอ